ตำบลหาดเจ้าสำราญถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ และมีความพร้อมในด้านการท่องเที่ยว เนื่องจากมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม ปัจจุบันได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวและพักผ่อนเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดการขยายตัวของนักท่องเที่ยวอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดการสร้างงาน การเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่
เจ้าสำราญมีพื้นที่ไม่ยาวเหมือนที่อื่น แต่สามารถทำให้พื้นที่ที่เป็นที่ทำเลทองได้ วิถีทางในการจัดพัฒนาชายทะเลหาดเจ้าสำราญให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ Sea Sand Love at หาดเจ้าสำราญนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ
จำได้ไหม คล้ายว่าเธอเดินก้าวไป น้องที่เดินนำหน้ารอย กลายเป็นใครไม่รู้ ที่รู้ไม่ใช่เธอ ก็นั่งหยุดฟัง ไม่พูดอะไร